สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกันอีกคลิปเหมือนเคยครับผมวันนี้ก็เอา แม่ไก่สวยๆมาให้ดูครับผมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แม่ไก่ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ปะก๋อยครับผมเป็นสายพันธุ์ปะก๋อยนี่ครับผม สวยมากครับผมสีขาวสวยเลยตัวนี้กำลังกกไข่อยู่เลย ครับผม แม่สายปะก๋อยครับผม รุ่นลูกๆเขาที่ผมได้แบ่งไปอะไรครับผมลูกเขาสีขาวๆสีอะไรเงี้ยที่ผมแบ่งไปก็เป็น ลูกแม่นี้ครับผมเนี่ยปลาก๋อย ก๋อยง่อนครับผมปลาก๋อยง่อนตัวนี้โตมากครับผมน้ำหนักอยู่ที่2.4 กิโลครับผมตัวนี้2.4 กิโล ก็เป็นแม่ไก่แม่หลักของผมอีกแม่นึงครับผมเนี่ยตัวนี้ แม่ไก่สายปลาก๋อยตอนนี้ติดผอมนิดนึงเพราะว่าเขากำลังกกไข่อยู่ ครับผมสวยมากครับผมดูเพลินเลยครับผมดูเพลินเลย สวยมากครับผม เป็นสายพันธุ์ปลาก๋อยครับผมเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์หลักของผม ครับผม ตอนนี้ก็เข้ากับแดงใหญ่ครับผมกกไข่แล้วแหละเข้ากับแดงใหญ่อยู่ ตอนนี้กกไข่แล้วไข่ก็ได้ หลายฟองพอสมควรครับผม เป็นอีกหนึ่งแม่หลักเหมือนกันครับผม หลังจากที่ถ่ายแต่พม่าให้ดูบ่อยแล้วอันนี้มาสร้างกระแสปลาก๋อยนิดนึง นี่ครับผมแม่ไก่ปลาก๋อย น้ำหนัก2.4 กิโลครับผมตัวนี้ โตมากครับผมโตเหมือนไก่ตัวผู้เลย เหมาะกับการเป็นแม่ไก่มากมาใช้เป็นแม่พันธุ์หลักครับผมตัวนี้เอามาจากพลักส่วนครับผมตัวนี้ พลักส่วน เอามาผสมกับเจ้าแดงใหญ่ ครับผม สวยครับผมสวยมากสีขาวสะอาดมากครับผมเนี่ย ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูแล้วก็จะมีแม่เทาแม่หลักอยู่3-4แม่ครับผมแม่ไก่ผมมีไม่เยอะหรอกผมก็จะคัดแต่แม่หลักๆไว้ให้ทำ สายแม่ไหนใจลูกสวยๆหน่อย ก็จะเก็บไว้ทำสายต่อผม ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันครับผมสำหรับแม่ไก่ตัวอย่างแม่ไก่สวยๆครับผมแม่ไก่ปลาก๋อยก็ คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม ให้ดูแม่ไก่ตัวเดียวก่อนนะผม แม่อีก 2-3 แม่จับไม่ได้ครับผมจับไม่ได้แล้วก็ปล่อยอยู่ที่สวนด้วยแม่นี้พอดีเขากกไข่อยู่ก็เลยจับได้ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าจับได้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ